โศก เป็นไงมั่ง
น้าปอง
ฮะ
พาโศกไปที่รถสินั่งเซ่ออยู่ได้
อ้าวด่ากูอีกแยะ ค่อยๆค่อยๆนะป้อม
ระวังนะโศกระวัง
นั่งดียัง
น้ำปองจะไปโรงเรียนไม่ไปหาหมอจ้ะ
โศกไปหาหมอเถอะ
หายดีแล้วจะไปโรงเรียนจนจะสอบแล้วด้วย
ถอยนะปองไปเลยร้านหมอหน้าตลาดก็ได้
โอเคร้านหมอหน้าตลาด หมอนะ คุณนาย
ดอกโศก ดอกโศกเดี๋ยวก่อนสิ ดอกโศก
กุญแจกุญแจกุญแจ
เอ้า
โอ้ยน้ำปอง
นี่หยุดก่อนดอกโศก บอกให้หยุดไง ดอกโศกคนที่มีเหตุผลหายไปไหนแล้วหรือคนหูเบาใครเป่าอะไรก็เชื่อเขาหมด
เขาบอกว่าคุณนายเป็นของเขา เขามาทวงคุณนายคืนค่ะ
แล้วก็เชื่อเขาเนี่ยนะ
เขาเป็นผู้หญิง เขาไม่พูดทึกทักผู้ชายถ้ามันไม่จริงค่ะ ถ้าดอกโศกเป็นผู้หญิงที่โดนแย่งไป ดอกโศกก็คงจะทำอย่างเขาค่ะ
แล้วทำไมไม่ฟังคุณนายบ้าง ไม่ใช่คุณนายบ้างอะ
ตอนนั้นเชื่อค่ะ เพราะยังไม่พบเขา
แล้วทำไมถึงเชื่อเขา มากกว่าเชื่อคุณนาย
ก็บอกแล้วยังไงคะ ว่าเขาเป็นผู้หญิง ถ้าพูดขนาดนั้นได้ก็แปลว่าจริงค่ะ
ไม่จริงเลย
ดอกโศกจะไปโรงเรียนค่ะ ยังต้องเรียนหนังสือ ไม่อยากคิดอะไรตอนนี้ค่ะ
จะเรียนรู้ได้ยังไงอะในเมื่อเรื่องมันยังไม่เคลียร์กันเลยอะ
เคลียร์แล้วค่ะ
เคลียร์กับใคร
กับตัวเอง ทั้งคืนค่ะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ดอกโศกจะไปโรงเรียนค่ะ
ดอกโศกเดี๋ยวก่อน ฟังคุณนายสิ ทำไมอะ นี่ ดอกโศก ดอกโศก
โศก โศก
โศก
โศก
ปอง เดี๋ยวฉันไปส่งดอกโศกเองนะ
เดี๋ยวฉันไปส่งเองดีกว่าคุณนาย
ไม่ต้องฉันจะไปส่งเอง ให้คุณนายไปส่ง
คุณนายครับ อย่าดึงดอกโศกครับ เขาใส่ชุดนักเรียนอยู่เดี๋ยวคนมาเห็นมันจะดูไม่ดี ปล่อยเถอะครับคุณนาย ตอนนี้ยังไม่มีใครเพราะมันยังเช้า แต่เดี๋ยวก็มีแล้วครับ
ขอบใจนะป้อม
จะไปโรงเรียนใช่ไหม เดี๋ยวฉันไปส่งแกเอง เรียกรถแท็กซี่ไปนะ
ไม่ต้องป้อม ฉันไปส่งเอง ทำไมเดี๋ยวนี้พูดไม่ฟังกันแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ แต่คุณนายต้องถามดอกโศกด้วยครับ
ไม่ต้องถามฉันจะไปส่งเอง
ไม่ได้ครับ
นี่
ไอ้ป้อม แกน่ะถอยมานี่จะเถียงกับเขาทั้งวันเลยใช่ไหมมา
น้าปอง แต่โศกเขา
ป้อม เรียกรถแท็กซี่นะ
จัดให้
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง